คุณผู้ชมคะและตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะคะแรงงานในระบบประกันสังคมทั่วประเทศกว่า สิบสี่ ล้านคนกำลังจะได้รับการขยายสิทธิประโยชน์ทั้งเรื่องของการรักษาพยาบาลนะคะแล้วก็เงินสมทบกรณีที่ว่างงานเพิ่มเติมด้วยค่ะและล่าสุดนะคะกระทรวงแรงงานได้แถลงรายละเอียดของสิทธิประโยชน์เหล่านี้เป็นทางการแล้วติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
งบประมาณสำหรับดูแลแรงงานในระบบประกันสังคม สามหมื่นสองพัน ล้านบาทในปีนี้ถูกปรับเพิ่มให้สูงถึง สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท เพื่อรองรับการขยายขอบเขตความคุ้มครองผู้ประกันตน ตามพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับใหม่ ที่จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ โดยแรงงานในระบบประกันสังคมกว่า สิบสี่ ล้านคนจะได้รับประโยชน์จากสิทธิที่เพิ่มขึ้นนายสุรเดช วลีอิทธิกุล รองปลัดกระทรวงแรงงานเปิดเผยกับ True4U ว่าที่ผ่านมาสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน พยายามผลักดันพระราชบัญญัติฉบับใหม่มาตลอด สิบ ปี เพื่อเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตนมากขึ้น ทั้ง ห้า กรณี คือกรณีทุพพลภาพเพิ่มสิทธิ์ให้ผู้สูญเสียสมรรถภาพร่างกายไม่ถึงร้อยละห้าสิบ ได้รับสิทธิทดแทนด้วย ซึ่งจะได้รับเงินชดเชยตลอดชีวิตกรณีคลอดบุตรมีสิทธิ์ได้รับค่าทำคลอด หนึ่งหมื่นสามพัน บาทไม่จำกัดจำนวนครั้ง รวมกับเงินสงเคราะห์หยุดงาน เก้าสิบ วัน และสงเคราะห์บุตรอายุ ศูนย์ถึงหก ปี มีสิทธิ์ได้รับคราวละไม่เกิน สาม คน เหมาจ่ายรายเดือนเดือนละ สี่ร้อย บาทต่อคน กรณีว่างงานคุ้มครองเพิ่มให้หากนายจ้างหยุดกิจการชั่วคราว กรณีตายหากจ่ายสมทบ สามถึงสิบ ปีจะจ่ายสงเคราะห์ให้ร้อยละห้าสิบ ของค่าจ้างรายเดือนคูณด้วย สี่ และยังคงสิทธิ์เดิมว่าหากจ่ายสมทบ สิบ ปี จะจ่ายให้ร้อยละห้าสิบ ของค่าจ้างคูณด้วย สิบสอง โดยบุคคลที่ไม่ใช่ทายาทสามารถรับเงินชดเชยแทนได้
ทาง ประกันสังคมเนี่ยผลักดันในการแก้ไขกฎหมายประกันสังคมเพื่อเพิ่มสิทธิให้กับผู้ประกันตนเนี่ยนะครับถ้ารวมๆแล้วเนี่ย ถ้ารวมๆแล้วเนี่ยก็ดำเนินการมาแล้วประมาณสิบปีนะครับในการปรับปรุงชุดสิทธิประโยชน์เหล่านี้เนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วเน้นนะครับก็เพื่อความมั่นคงในชีวิตของผู้ประกันตนและครอบครัวนะครับ
ที่ผ่านมาพบว่าสิทธิที่ผู้ประกันตนใช้มากที่สุดคือกรณีการเจ็บป่วย จึงทำให้ประกันสังคมเล็งเห็นว่าควรขยายความคุ้มครองเรื่องการส่งเสริมสุขภาพด้วย รวมถึงกรณีการเจ็บป่วยทางการแพทย์ โดยยังขยายความคุ้มครองไปถึงลูกจ้างชั่วคราวของหน่วยงานราชการ และลูกจ้างของนายจ้างที่มีสำนักงานในต่างประเทศและไปประจำทำงานในต่างประเทศ
ซึ่งเราก็ได้มีการดูแล้วว่าเหตุหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเจ็บป่วยแล้วก็สังคมยุคใหม่ ก็สูงอายุมากขึ้นแล้วเราก็ดูแล้วว่าการรักษาพยาบาลเนี่ยถ้าทำแต่เรื่องรักษาก็คงไม่ดีนะครับก็สิทธิเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคนั้นก็น่าจะช่วยให้ สุขภาพของผู้ประกันตนนั้นดียิ่งขึ้นนะครับ
การพัฒนาครั้งนี้เป็นก้าวสำคัญในการดูแลสวัสดิการทางสังคมให้กับผู้ใช้แรงงานในระบบประกันสังคม ซึ่งรองปลัดกระทรวงแรงงานยืนยันว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ไทยมีมาตรฐานใกล้เคียงกับประเทศพัฒนาแล้ว และถือเป็นแถวหน้าของกลุ่มประเทศอาเซียนที่ดูแลแรงงานอย่างมีระบบมากที่สุด ณัฐพลเปลี่ยนไทยสงฆ์ถ่ายภาพ นนท์สมร สารติวงศกุล True for You รายงาน